JK โน๊ะ สวัสดีค่ะ บ้านมือสองพร้อมอยู่นะคะ บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตพร้อมมีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นส่วนตัวเลยค่ะ บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาท ตั้งอยู่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ ตัวบ้านนะคะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มีพื้นที่ทำสวนได้ด้วยนะคะ อยู่ใกล้วัดศรีโสภณ อยู่ใกล้วัดวังจันทร์ อยู่ใกล้วัดเขาหินแท่นด้วยนะคะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดหมายเข้าชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ มี ไอ ดี line ผู้ขายด้วยค่ะ สองช่องทางในการติดต่อเลยทีเดียว ถูกใจยังไงคุยกันก่อนนะคะ และไปดูพื้นที่ทำเลสภาพแวดล้อมจริงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ